สาขาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเพื่อนท่านเอ็มอีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Pixel Center นั่นเองครับผม ผมห่างหายไปนานเลยนะครับ ห่างหายไปนานเลย คิดถึงอันหน้าหนูนะครับผม วันนี้มีมาวาดรูปอันนี้แล้วไปอะไร
เรา ของเรา
ไอที่ ชื่นชอบของฉัน
อา
ไอที่ฉันชื่นชอบเนี่ย
ก
แอที่โอชื่นชอบ
เอมเกม เกม
ที่โอชื่นชอบคือเอมอันนี้ไหมครับ
เกม
เกมนะ
ที่ชอบของฉัน
เกมที่ชื่นชอบของฉันเหรอ
เกมที่ชื่นชอบ ของฉัน
เนี่ยชอบไม้ ครับ วันนี้มาวาดไม้ครับกันครับ
เขาชอบ
เอาละ
ไปครับ
ไม้ครับเป็นเกมที่ทุกคนเนี่ยยังไงเอาชอบเพื่อมาห้าว ไม้ครับมันเอ๋ มันมีรายละเอียดโคตรดี แต่มันไม่เหมือนองค์เพราะ ว่า อะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรไม่รู้
ทั้งวรรณคดีของไทยและวรรณคดีของชาติอื่นๆทรงเป็นนักประพันธ์มีบทพระราชนิพนธ์กว่า 135 เรื่อง
นี่อยู่อไมฮามาอ้างเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เนี่ย มาอ้างหลายปีแล้วเพื่อมาห้าว พวกเราอยู่อไมฮามาอ้างหลายปีพวกเราเล่นเอไหมครับชอบมากเลยนะตอนนั้น วันนี้ผมยังไม่ได้ทำช่องเลยผมชอบมากเลย ก็เลยมาทำช่องเออไมฮาเลยนะครับผม เห็นคนทำคลิปอันหนึ่งช่องเอไหมครับ เขาคิดอันเรื่องไว้ครับผมก็เลยไอ้ท่ายานวดหัวทีนี้ เห็นเขาคิดอันเรื่องไว้ครับผมก็เลยคิดตามเขานะผม ใช่ไหมผมมีวันผมรู้ไหม ว่าผมเนี่ย อะไรวะเอ็มพาอิ่มหาหัวหรือว่า ทำไมของฉันต้องทานะให้ไหมเพื่อนใหม่ วันนี้ผมจะมาแปลให้ผมแปล ให้เอบางอันที่ผมเรียนทำให้มันสนุกขึ้นแล้วก็มีคนกดติดตามมากขึ้นนะครับผม
ทำตัวละคนไอ้ทำไม่ทำอย่างนี้นะเว้ย ถ้าทำไม่ทำอย่างนี้ยังไม่มีวันอิ่มเอาอะไรอะไรนะเว้ยฮะ ทำให้แน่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  ออกอย่างนั้นนี่ย่าอย่างนั้น
อืม
ราศี นี่ แขนหน่อยแขน แขนใหญ่เกิน อ้อวันนี้ทุกคนอ้อ ไปเอาไอ้นั่นใช่ไหมไปเอาเหมือนข้าวใช่ไหม มันเนี่ยทุกคนได้อีกทุกคนได้ที่เท่าไหร่ครับผมได้ที่สองนะ ที่สอง แล้วทุกคนได้ที่เท่าไหร่ มันทำได้ที่
ผมก็ได้ที่สอง
แล้ว อิงแมนไหนเท่าไหร่
ลุงแตนได้ที่สี่
เอออ่ะออกมัน
ไม่ได้อิงแซวแล้วนี่
มันเป็นในไม่เร็วนี้ไม่เร็วแทน
ค่ะ เดี๋ยวพอแล้วสีเนื้อตรงเนี้ย
มันเป็นมือเว้ยคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
ว่าเป็นผี
ใช่เป็นหมี
อืม
ใครคิดอย่างนั้นไม่เอามาน่ะ
ยายเผาแล้ว ได้ที่สองเป็นว่าที่หนึ่งใช่ไหมยายเผา
ไม่ว่าไอ้อันดับไม่ว่า ไอ้อิดอันดับที่หนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
ว่าเราไอ้อันดับที่หนึ่งแล้วอะไรให้ไม่รู้ เนื้อว่า โอ้โห ว่า
ยายเผากับแตงโม
แต่ว่าผมว่าหวยอดหนึ่งให้ว่าไม่หวยอดสอง นะครับ
เพราะว่าสวย
ว่าหวยเลยว่าหวยนะคะนะ
นี่วาดเกมไปค่ะไม่สวย
อ่ะใครว่าไม่หวย เอ็มที่ไหนอ่ะ
นี่ดีกว่าใส่ลุง
เอานี่ดีกว่า
มันเหมือนเกมไหมคะบอก
ไม่ใช่เป็นเอ็มอะไรบางอย่างอ่ะเป็นเอ็มออโต้สีแดงสีน้ำเงินที่เคยเล่นอยู่ ดูแล้วฮะ ทำไมไม่ให้เราล่ะเพื่อนเอ้ยนั่นแหละ มีว่าน่ารักไม่ให้หรอก เอ้ย เราแพ้แล้วอกอันดับแล้วเราอกอันดับแล้ว
ไม่ได้
ROV โมบ้านี่หว่าเอ็มมือถือที่ออกมาใหม่
R O V
โอ้โห เอ็มไม่ทำนี่หว่าอีกเท่าไหร่ครับ เอ็มไม่ทำมันทำให้เรารู้แล้ว ว่า เอ็มไม่ทำมันทำให้เราฉลาดเลยครับใช่ไหม
อะไรอ่ะ
นักกีฬา
นักกีฬา
ฟุตบอล
ลอฟออะ สระอากับสระอะ มันคือสระอะไรเหรอพาว
เอามา ไม่รู้ ไม่ชื่อเผาไม่ใช่ว่า
มิว พี่มิว
ไอ้แตงโมไม่หน่อยนะ
อันนี้อันสระอะกับสระอาเป็นสระอะไรเหรอ
อะ โอเค
นักกีฬา รออะไร
อืม
ไม่เอา
ทำผมอ่อนนะผมพอนักกีฬาเอาเป็นอย่างนี้ น้าอ้อยอยาก เป็นน้าอ้อยอยากทำอย่างนี้ครับเป็น คอเสื้อนั่นเอง คอแล้วทำแบบนี้เลย ก็ทำอย่างนี้
เป่าได้
ทำอย่างนี้หน่อยนะผม คุณเนี่ยรู้ผมจะทำผมจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยดูที่หลัง นะไอ้น้อง มีเสียงแล้วฮะเสียงเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กร้อง โอเค นี่มันว่าไม่สวยหน่อยนะครับ มันนักกีฬามันวาดยาก โอเค นักกีฬาไอ้เอาสีนี่ เอาสีนี้อัน นักกีฬาเนี่ยเขาออกลายเป็นสีสีเลยครับผมเพื่อเป็นสีครีมนั่นเองครับเป็นสีครีม เป็นสีครีมของพวกเขานะครับผม อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยชึบชึบ โอเค สีแดงชึบ ลงว่าโอเค ฮึบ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  ฮึบโอเค
อะไรอยู่ยี่เผา
มันคือมืออะไรเธอ นี่อยู่ไอ้ค่ะ
อะไร อ๋อ ไอ อะไรอะยี่เผา
ลูกบอลไง
มันเป็นสีขาว
เออลูกบอลสีขาวไงแล้วออกมาสีดำ
ไม่ ลูกบอลมันต้องถืออย่างนี้ดิเวลาคนปามาปุ๊บ ยื่นมือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันยังถือฟุตบอลอับด้านอยู่ไงเออ อุ้ย วันเดว่า
เจสัน
ว่ามันละเอียดสัน ดูหนังมากเกินไปครับ
เขาลองดูฝั่งนู้นได้ เฮ้ยทำไมตาใหญ่จัง
นี่คืออย่างนี้นะผม แล้วผมวาดไม่สวยอ้อ ขอให้วาดไม่สวยออกไป ครับครับ
แล้วทำไมมันแลบลิ้นอ่ะ
มันอาปาก
เนื้อเผา
อย่าเอามันให้มันสวยอย่างนี้
ไข่ไม่กินก็เอาไปเก็บอาม่ามันไม่กินไข่ เก็บนะ
ฮึอย่างนี้ อันนี้มันวาดสวยอิงกันอะ เอาไว้วาดสวยอิงเริ่มอิงยากไหม ให้เอานี้เริ่มวาดมือเอาวาดมือแป๊บ
เอา
ทำเป็นอย่างนี้ สีอย่างนี้
จะเข้าแบตเหลือเท่าไหร่
เออมันเหลือเท่าไหร่แบตเหลือ57
57วะ
โอ้ยโอ้ยจะทำลายเอาไม่ได้ไอ้ห้ามมายุ่งกับแป้งนะ เนาะอย่างนี้แหละ ต้องทำให้มันดีที่สุดดีกว่าไอ้นั่นด้วย ไอ้นั่นเอาว่าหัวอยู่นี่ ไหนนี่ดูเลเวลนี่หัวเลเวล4,856ของเราแค่1,000เองโอ้ไม่ก็เนี่ย
ไหนเที่ยวเขาใครเหรอ
มันบ้าไปแล้ว โอ้โห ปวดหัวเลย
ไหน
What the fuck
ใครก็ยังไม่ได้
เฮ้ยนี่ได้แล้วอันนึง อะไรแห่งอันให้มันสวยกว่า
อืม
น้ำใหญ่และอีลาอาหารเราแอบไปไหนท่าออกแม่งเลย
มีอะไรหนึ่ง
ไม่ให้มันเป็นที่อ้าง เท่านั้นเอาชนะ อ้อนี่อันครับหนังไทยที่อยู่ในอดและอดแพ้อดทำนะคะเพื่อนอาร์ตนี่มาใหม่ของผมนะคะอินเทไหม